สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวผัดไส้กรอกค่ะ ข้าวสวยค่ะ ข้าวหอมมะลิเก่านะคะ ไส้กรอก ไข่ไก่ ผักสามสี แครอท ต้นหอม น้ำตาล ซอสปรุงรส ผงปรุงรส พริกไทย ซีอิ๊วดำ ลงมือทำเลยค่ะเตรียมหั่นไส้กรอกค่ะ
ค่ะ
พักไว้ค่ะ เราจะใช้ผักสามสีนะคะ เพิ่มด้วยแครอทค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอกไข่รอค่ะ จากนั้นเราจะนำไข่ลงมา ผัดก่อน วิธีนี้ข้าวจะไม่ติดกระทะนะคะ นำไข่ลงมาผัดก่อน นั้นใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ ผักสามสีค่ะ แครอท จากนั้นเป็นข้าวสวยค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำตาล โรยซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะจากนั้นใส่กระเทียมเจียวค่ะ ต้นหอมค่ะ พริกไทยค่ะ น่าทานมาก สีสวย เห็นไหมคะ ไม่ติดกระทะเลย เราต้องเอาไข่ลงไปผัดก่อนนะ เนี่ยไม่ติดกระทะเลย ข้าวเรียงเม็ดสวยมาก ตักเสิร์ฟจ้า ตักเสิร์ฟจ้า ข้าวผัดไส้กรอกเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ